เคยคิดกันไหมครับว่าหุ้นที่นอนนิ่ง ๆ อยู่ในพอร์ตของเราเนี่ยจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมให้เราได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงกลยุทธ์การลงทุนในออปชันที่เปรียบเสมือนการใส่เกราะป้องกันให้กับพอร์ตของเราเลยครับ นั่นก็คือการขายออปชันแบบมีสินทรัพย์ค้ำประกัน หรือที่รู้จักกันในชื่อ Covered Calls และ Covered Puts นั่นเอง ใช่เลยครับ คำถามสำคัญก็คือ เราจะเปลี่ยนหุ้นที่เราตั้งใจจะถือยาวอยู่แล้ว ให้กลายเป็นเครื่องจักรผลิตกระแสเงินสดขึ้นมาได้ยังไงกัน กลยุทธ์แรกที่เราจะมาดูกันในวันนี้ ก็จะมาตอบคำถามนี้แบบตรงๆเลยครับ และนี่ก็คือภาพรวมที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ เราจะเริ่มจากพื้นฐานสำคัญของคำว่า covered ก่อนเลย จากนั้นจะไปดูรายละเอียดของ covered call พร้อมกับตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนมากๆ แล้วค่อยต่อไปที่กลยุทธ์ขั้นสูงอย่าง covered put และปิดท้ายด้วยบทสรุปเปรียบเทียบและความเสี่ยงที่ต้องรู้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจของเรื่องนี้กันเลยดีกว่า ว่าไอ้การขายออปชันแบบมีกรอบป้องกัน หรือที่เรียกว่า covered เนี่ย แท้จริงแล้วมันหมายความว่าอะไรกันแน่ คำว่า cover ในโลกของ option เนี่ยนะครับ มันก็หมายความว่าเราไม่ได้ขายสิทธิ์แบบลอยๆ หรือตัวเปล่า แต่เรามีสินทรัพย์นั้นๆ อยู่ในมือจริง ๆ เพื่อใช้เป็นเหมือนหลักประกัน หรือค้ำประกันการขายสิทธิ์ครั้งนี้เอาไว้ ซึ่งนี่แหละครับ คือจุดที่ช่วยลดความเสี่ยงลงไปได้เยอะมากเลย แล้วพอมาเทียบกันแบบนี้จะเห็นภาพชัดเลยครับ ระหว่าง covered ที่เรามีสินทรัพย์ค้ำประกันอยู่แล้วทำให้ความเสี่ยงมันต่ำกว่ากับการขายแบบ naked หรือที่เขาเรียกกันว่าขายแบบตัวเปล่า คือเราไม่มีอะไรมาค้ำเลย อันนี้บอกเลยว่ามีความเสี่ยงสูงมากๆครับ มาเข้าสู่กลยุทธ์แรกที่ฮิตที่สุดกันเลยดีกว่าครับ covered call ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนกับการที่เราปล่อยเช่าหุ้นที่เรามีอยู่ เพื่อเก็บค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าในที่นี้ก็คือค่าพรีเมียมนั่นเองครับ วิธีการก็ง่ายมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยนะ เราต้องมีหุ้นตัวนั้นอยู่ในมือก่อน อย่างน้อย 100 หุ้น จากนั้นเราก็แค่ขาย call option ของหุ้นตัวนั้นออกไป แล้วเราก็จะได้เงินค่าพรีเมียมเข้ามาทันทีเลย กลยุทธ์เนี้ยจะเหมาะมากถ้าเรามองว่า เอหุ้นมันน่าจะนิ่ง ๆ หรืออาจจะขึ้นไปอีกไม่ไกลเท่าไหร่ครับ เอาละครับ พูดทฤษฎีมาพอสมควรแล้ว เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ กันไปเลย เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการใช้งานจริงกันดีกว่าครับ ว่าถ้าเจอสถานการณ์ต่างๆ เนี่ย ผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง โอเค สมมติสถานการณ์กันก่อนนะครับ ว่าตอนนี้ในพอร์ตของเราเนี่ยมีหุ้น XYZ อยู่ 100 หุ้น ซื้อมาที่ต้นทุน 50 ดอลลาร์ต่อหุ้น ทีนี้เราก็มองว่า เอ๊ะ อีกเดือนหนึ่งข้างหน้าเนี่ย ราคามันไม่น่าจะวิ่งไปไกลเกิน 55 ดอลลาร์หรอก เราก็เลยตัดสินใจขาย call option ที่ strike price หรือราคาใช้สิทธิ์ที่ 55 ดอลลาร์ พอขายปุ๊บ เราก็ได้เงินค่าพรีเมียมเข้ากระเป๋ามาทันทีเลย 200 ดอลลาร์ครับ มาดูผลลัพธ์แรกกัน พอถึงวันหมดอายุ ปรากฏว่าราคาหุ้นปิดที่ 54 ดอลลาร์ ต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์ที่เราตั้งไว้นะครับ เคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดของกลยุทธ์นี้เลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าออปชันที่เราขายไปมันจะหมดอายุไปเฉยๆเลย ไม่มีมูลค่า คนที่ซื้อสิทธิ์ไปก็ไม่มาใช้สิทธิ์ซื้อหุ้นที่ 55 ดอลลาร์จากเราแน่ๆ สรุปคือเราได้เงิน 200 ดอลลาร์มาฟรีๆ แล้วหุ้น XYZ ทั้ง 100 หุ้นก็ยังอยู่กับเราเหมือนเดิมเป๊ะๆเลยครับ แล้วถ้าเป็นอีกแบบล่ะครับ ถ้าเกิดราคาหุ้นมันพุ่งพรวดขึ้นไปถึง 60 ดอลลาร์ ซึ่งมันสูงกว่าราคาใช้สิทธิ์ของเรา จะเกิดอะไรขึ้น คราวนี้แหละครับเราจะโดนใช้สิทธิ์ คนที่ซื้อออปชั่นไปเขาจะมาขอซื้อหุ้นจากเราที่ราคา 55 ดอลลาร์ตามสัญญา เราก็ต้องขายหุ้นที่ราคา 55 ดอลลาร์นะครับ กำไรของเราก็จะมาจาก 2 ส่วน ก็คือกำไรจากส่วนต่างราคาหุ้น 500 ดอลลาร์ บวกกับค่าพรีเมียมที่เราได้มาตอนแรกอีก 200 ดอลลาร์ รวมแล้วก็คือกำไร 700 ดอลลาร์ แต่ข้อเสียก็คือเราจะพลาดกำไรส่วนที่หุ้นมันวิ่งต่อไปจาก 55 ไป 60 นะครับ ตรงนั้นเราจะไม่ได้ แล้วถ้าเกิดสถานการณ์มันแย่ลงล่ะครับ ราคาหุ้นมันดันตกลงไปที่ 45 ดอลลาร์ ต่ำกว่าต้นทุนที่เราซื้อมาอีก ในสถานการณ์นี้ออปชันก็จะหมดอายุไปเหมือนเดิมครับ แต่ว่าหุ้นในพอร์ตของเราก็จะขาดทุนทางบัญชีอยู่ 500 ดอลลาร์ แต่ข่าวดีก็คือไอ้ค่าพรีเมียม 200 ดอลลาร์ที่เราได้มาตั้งแต่แรกเนี่ย มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นเบาะรองหรือกันชนช่วยลดผลขาดทุนของเราลงทำให้สุดท้ายแล้วเราขาดทุนสุทธิแค่ 300 ดอลลาร์ ซึ่งก็ยังดีกว่าการถือหุ้นไว้เฉยๆที่ขาดทุนไปเต็มๆ 500 ดอลลาร์นะครับ พอมาถึงตรงนี้หลายคนน่าจะเริ่มมีคำถามในใจแล้วว่า เอ๊ะ แล้วถ้ามุมมองเรามันกลับด้านกันล่ะ ถ้าเราไม่ได้คิดว่าหุ้นจะขึ้น แต่เราคิดว่าหุ้นมันกำลังจะลง จะมีกลยุทธ์ไหนที่ทำอะไรคล้ายๆ กันนี้ได้หรือเปล่า คำตอบคือ มีครับ และนั่นก็พาเรามาสู่กลยุทธ์ที่ 2 นั่นก็คือ Covered put แต่ต้องขอย้ำตัวโตๆไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า กลยุทธ์นี้มันซับซ้อนกว่า แล้วก็มีความเสี่ยงสูงกว่า Covered call แบบคนละเรื่องเลยครับ กลยุทธ์นี้จะกลับหัวกลับหางกับแบบแรกเลยครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการขาย short ก็คือการยืมหุ้นคนอื่นมาขายก่อน เพราะเราเชื่อว่าเดี๋ยวราคามันจะลง จากนั้นเราค่อยขาย put option เพื่อเก็บค่าพรีเมียม แต่จุดที่อันตรายที่สุดก็คือการ short sell นี่แหละครับ เพราะถ้าเราเดาผิดทาง แล้วหุ้นมันกลับตัวพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆ เรามีโอกาสขาดทุนได้แบบไม่จำกัดเลยทีเดียว โอเคครับ เพื่อให้เห็นภาพทั้งหมดและเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญจริง ๆ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบ 2 กลยุทธ์นี้กันแบบชัดๆ เลยในส่วนสุดท้ายนี้ ตารางนี้สรุปได้ดีมาก ๆ เลยครับ จะเห็นเลยว่า covered call เนี่ยเราเริ่มจากการมีหุ้นอยู่แล้ว แต่ covered put เราเริ่มจากการไป short หุ้น มุมมองตลาดก็ตรงข้ามกันกำไรสูงสุดถูกจำกัดเหมือนกันทั้งคู่ แต่จุดที่แตกต่างกันแบบสุดขั้วเลย คือแถวสุดท้ายครับ covered call เนี่ยขาดทุนสูงสุดมันจำกัดก็คือเท่ากับราคาหุ้นเป็นศูนย์แต่ covered put เห็นไหมครับ ขาดทุนสูงสุดคือไม่จำกัด ซึ่งความเสี่ยงทั้งหมดมันมาจากการ short sell ล้วนๆเลยครับ และนี่คือประเด็นสำคัญที่สุดที่ต้องย้ำกันอีกสักครั้งนะครับว่า Covered Put เป็นกลยุทธ์สำหรับนักลงทุนขั้นสูงจริง ๆ และมีความเสี่ยงสูงมาก เนื่องมาจากการที่เราต้องไป short sell หุ้นนั่นเอง สุดท้ายนี้คำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อก็คือ พอเราเข้าใจความเสี่ยงและผลตอบแทนของทั้งสองกลยุทธ์ที่ต่างกันอย่างชัดเจนแล้ว กลยุทธ์แบบไหนกันที่อาจจะเหมาะกับมุมมองตลาด และระดับความเสี่ยงที่ตัวเราเองยอมรับได้ ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องนำไปพิจารณาต่อยอดกันเองนะครับ